Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't.
อ้าวมาตกปลาเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะพอดีขาดเศษเหล็กอีกหนึ่งอันน่ะ
อ๋อ
ได้แค่อันเดียวนะก็เลยมาตกใกล้ๆเมืองน่ะ
ก็ อ่าปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ผมเพิ่งเคยมาลงมาตรงนี้น่ะผมเห็นบุ๋งบุ๋งเยอะน่ะก็เลยลองลงมาเห็นคุณพอดีเลยอ่า
ตายสิฉัน อ๋อตรงนู้นก็มีนะเอาไปทำน้ำมันขัดปืนหรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วครับใช่แล้วนะโว้วได้ปลาตัวเบ้อเริ่มเลยนะ
ใช่แล้วนะเออ
ว้าไม่ธรรมดาเลยอะโอ้เอ้าอุ้ย
ใจบุญไหมล่ะ
อุ้ยคุณใจบุญยังเลยน่ะ
ทำมือผิดนะโอ๊ย
โอ้เป็นคนที่มีเมตตาจังเลยนะ
ไม่ ให้ตายสิแต่ตกไกลๆได้ไหมนะจะตกตัวนั้น
<laughs> ฉันจะแย่งเธอ
ไม่เป็นไรฉันจะตกมันขึ้นมาใหม่นะ
อาได้เลยถ้าอย่างนั้นฉันหลีกให้เธออะนะเดี๋ยวนี้ฉันตกปลาคล่องขึ้นเยอะอะนะตั้งอะหายตัวอ้าวว่าแต่คุณไปไหนมาเนี่ย
บาปฉันเยอะอะนะโดนโดนกระชากหัวมา
เนี่ย โอ้แม่มด
ขอโทษด้วยเออว่าแต่ชื่ออะไรอะ
อ๋อผมชื่อโอชัวครับ
สวัสดีนะเอิญชื่อลาน่า
ได้ครับคุณลานะ
แต่ปลาตัวนั้นมันยังอยู่เลยอะ
เอาไว้ให้เธอเลยอะนะ
ไม่อะไม่เอาแล้วไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเศษเหล็กแค่หนึ่งอัน
คุณจะเอาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมเอาให้แล้วคุณก็เอา
ไม่ไม่เดี๋ยวฉันแค่เอ่อทำให้หัวให้โล่งอะนะนับหนึ่งถึงสิบน่ะเดี๋ยวจะตกใหม่อะนะ
อ่า โอ้
เป็นไรอะเพิ่งแค่นี้
ต้องนับเลขเลยสินะ
เองอะใช่อะหัวเริ่มอุ่นแล้วเหมือนมันจะระเบิดเลยตอนนี้หงุดหงิดเป็นบ้าเลย
อ่าผมเป็นเป็นกำลังใจให้คุณนะฮะ
ดูดิมันมันกระโดดเยาะเย้ยด้วยนะ
ใช่แล้วเขาเยาะเย้ยคุณน่ะ
แกอยากจะได้ นายดอกนายไปเลย
<laughs> นะขึ้นมาได้แล้วนั่นมันเปียกอ้ามันมาเยาะเย้ยคุณถึงฝั่งเลยอ่ะดูสิดูมันเชื่องสงสัยมันจะคิดว่าคุณเมตตามันไงเล่า
ใช่
อ่า
ตัวนั้นฉันจะตั้งชื่อให้มันดีหรือเปล่า
ตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ
ถ้ามีชื่อต้องมาให้อาหารมันหรือเปล่า
ใช่คุณต้องมาให้อาหาร
ไม่ต้องอะฉันต้องไปเยี่ยมมันทุกวันหรือเปล่าให้ตายสิ
ใช่ คุณต้องมาเยี่ยมมันน่ะสู้ๆนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันทุกวันนี้ฉันยังกินข้าวต้มอยู่เลย ไม่ไม่สู้แล้วสู้กับอะไรอะสู้กับปลานะ
ใช่แล้วน่ะ <laughs> ให้ตายใครนกมาวะเนี่ยคุณคอนเนอร์ถึงคุณโอจูอะอ่ามีงานแล้วนะรับทราบกำลังไปครับ
มาเลยท่านมาเลย
โอ้ได้เลยครับจ๊ะ
เจิมโอโจ้ด้วย
ลุยเลยท่านพี่
ได้เลยน้องเล็งปืนไว้ด้วยอย่าลืม
ขออนุญาตจอดนะครับคุณผู้หญิง
เฮ้ย แกเป็นใครนะ
อ่าตอนออกไปแหกปากให้ฉันด้วยนะ
ได้เลยครับ
ผมหล่อไหมท่าน หน้าตรงหน้าตาใช้ได้หรือเปล่า
ท่านรู้หรือเปล่าว่าคนนี้ชื่ออะไร
นี่นี่ได้ไหมท่าน ตีหรือเปล่าผมตีทับเบิลวีดนะฮะ
<laughs> ชอบจริงๆเลยครับว่าตีทำไมนี้
แม่เราอยู่วัยรุ่น
โอ้พระเจ้าช่วยทำไมคนเยอะจังเลยล่ะท่านครับเห็นมันต้องแค่ห้าคนไม่ใช่เหรอ
อุ้ยสวัสดีครับคุณอปโต้
มันเกินเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วมันจะสับสนเอานะท่าน
โอ้โหโอเคนะ
เดี๋ยววีหนึ่งวีหนึ่งนายนับสิกี่คนนะเดี๋ยวข้าลองนับดูหนึ่งสองสามปลา
ให้ตาย
ฮะ
ฉลามขึ้นบก
เหมือนคุณจางเหรอครับ โอ้
มึงไม่นับสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ให้เขาด้วยเลยเว้ย
โอ้
อ่า
แก้มัดเขาก่อนดีไหม
ไม่ข้ามัดเขาแบบเบาๆนะไม่แน่นจนเกินไปนะ
อ๋อผ้าคลุม
กินข้าวกินน้ำหรือยัง
ให้หมดแล้วเย็นชื่นใจอิ่มท้องสำราญ
คนนี้ตัวประกันคนนี้ผมให้ทั้งใจเลยครับคนประกัน
โอ้ยปล่อยตัวประกันมาดีกว่า
เออ
เฮ้ยทำไมเยอะจังเลยอะ ที่มาทั้งกองร้อยเลยวะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
<laughs>
จำนวนตั้งแต่โดยดี
ก็จำนวนมันอยู่ในสารระบบของข้าน่ะสิ
ปล่อยตัวประกันออกมาก่อนดีไหม
ไม่เป็นไรแต่ว่าการเขาอยู่นั้นดีแล้วน่ะ
กลัวเขาเจ็บนะเห็นเขาดิ้น
ถ้าเกิดเขาออกมาปุ๊บเขาอาจจะเจ็บตัวก็ได้นะ
โอ้
ตีเทมเพิลวีดนายคุยกับเขาสักครู่สิพี่เจ็บคอแป๊บนึง
เยอะเป็นบ้าเลยทุกคน เป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นนะสิท่าน โอ้ผมยังงงอยู่ผมทำอะไร
เยอะเป็นบ้า
สองคนไปไหนอ่ะ
ลงไปเนี่ย อ๋ออีกสองอยู่ด้านในนะครับ
สองคนชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อน้องแงงกับเงื้องะท่าน
ง้องแง้งกับเงอะงะ
เฮ้ย
อ่าขอให้โชคดีนะท่าน ลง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  ลงแล้วเฉียงขวาลงแล้วเฉียงขวา มีตัวหลุดตัวหนึ่งลงไปสองคน
ไปไปไป แล้ว
ล่าง
บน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 
บนโดน
มันยิงม้าเรา
ดัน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 เข้าดันเข้าอย่าให้เขามีสเปซเล่น
โอ้ยโทษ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 
ดัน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 อย่าให้มีสเปซ เอาเอาเอาทีละตัว ตายตายตาย
โอ้ย
ไปไปไปขึ้นมา
มาติ
ต้น
โอ้โห <laughs> ไม่ต้องร้องนะทุกคน นี่คือการปล้นเท่านั้นแหละ มีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วทุกๆวันเลยนะ เจ้าโอชัวเขามาเป็นกองทัพเลย เอาไปแล้วครับ ไปแล้ว
นี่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 
โธ่เอ้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยโธ่เอ้ย ใจดีซะด้วยโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแยกกันไปอ่ะ
พวกนี้มัน
ไปที่ไหน
ปล้นสะดมเมื่อกี้เหรอ
ปล้นสะดมครับ ไปวาเลนไทน์ครับ
ปล้นสะดมครับ
อ่ะแล้วเมื่อกี้ใคร
เอาละถ้าพวกแกได้ยินเสียงฉัน ฉันลองคอนเนอร์เปโดที่กำลังคุยกับพวกนายอยู่ ใครที่สามารถคุยกับฉันได้หนึ่งคน
ว่าไงครับ
แกชื่ออะไร
แจ็คดอนเวอร์นะ
แจ็คดอนเวอร์ใช่ไหมฉันออกเสียงถูกหรือเปล่า
ใช่
แจ็คดอนเวอร์นายน่าจะพอจำเหตุการณ์ก่อนที่นายจะสลบได้ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฉันฟังหน่อย
เอ่อพวกข้าก็กำลังจะไปปลูก
เอาความจริงนะ
มะเขือกันน่ะ
เอาแค่ความจริง ถ้าเกิดว่าฉันสืบหาราวเรื่องมาแล้วมันเป็นคำโกหกที่ออกจากปากนาย ฉันจะตามไปเก็บบัญชีนายทีหลัง
ผมผมก็กำลังจะไปทำปลูกมะเขืออะไรกันแล้วข้าโดนเขาดักปล้นน่ะ มันอยู่ตรงหน้าเขาข้าจำมันเลือนลางมาก แต่เขาเยอะมากเลยแล้วพวกข้าก็เลยไม่ยอมนะพวกข้าไม่ยอมพวกข้าก็เลยโดนนะเพราะของในตัวท่านก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าของข้ามันไม่เหลือเลยเลยเพราะข้าตื่นขึ้นมาก็จับปืนสุดที่รักของข้าก็หายไปด้วยอะไรๆก็หายไปด้วย
คือนายกำลังจะไปปลูกมะเขือนายเดินทางมาจากแบ็ควอเตอร์ถูกต้องไหม
ใช่ครับ โดยผ่านสะพานนะ
ใช่แล้ว
อ่าฮะมากันกี่คน
ผมไปมุมนี้
มากันสามคนเนี่ยนะครับ
สามคน
ใช่ เห็นช่วงนี้เขาบอกมีการออกปล้นกันบ่อยๆนะ พวกข้าก็เลยต้องไปเป็นกลุ่มมาท่านพอเข้าใจหรือเปล่านะ แล้วพอผ่านตรงสะพานพอผ่านตรงไปเรื่อยมันตามทางรถไฟจะมีสันเขาอะท่านเห็นหรือเปล่า พอจำได้หรือเปล่า พวกเขาก็ยืนรอแถวนั้นอยู่แล้วนะพอยืนรอปุ๊บเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็บอกหยุดนี่คือการปล้น พวกเขาเลยยิงต่อสู้กัน
คือแต่ตอนที่ฉันแบกพวกแกมาเนี่ยนะ จากที่เกิดเหตุที่พวกนายสลบกันเนี่ย พวกแกมีผ้าปิดปากทุกคนเลยนะ แกช่วยอธิบายข้อนี้
มีผ้าปิดปากด้วยเหรอท่านข้าข้าจำได้ข้าจำเลือนลางนะว่าข้าไม่ได้ใส่นะ
ฉันหน่อย ฉันจะถามแกครั้งที่หนึ่ง
เลือนลางจริงๆข้าข้าจำไม่ได้แต่ข้ามั่นใจว่าข้าไม่ได้ใส่นะ
ฉันจะถามแกครั้งที่สอง
อ่าว่าไปแจ๊ดว่าไป
ข้าไม่ได้ใส่จริง
แกใส่ผ้าปิดปากหรือเปล่า ครั้งที่สาม
ไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาใช้ความรุนแรงนะทุกคน
ๆไม่ใส่
โอเค ไอ้สองคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือกลุ่มของแกใช่ไหม
ใช่ครับ ไปปลูกมะเขือด้วยกันนะ
ฉันเคยเจอนะ ผู้ต้องหาที่ปากแข็งเหมือนนายเนี่ย แต่ล่าสุดเนี่ยฉันเจอพวกมันเป็นอาหารให้หมูหลังสำนักงานฉันไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าป่านนี้มัน มันคงจะไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้าของมัน
โอ้พระเจ้าช่วย
และฉันหวังว่าใบหน้าอันหล่อเหลาของแกคง จะเป็นอาหารอร่อยให้กับหมูด้านหลังสำนักงานโดยเฉพาะจมูกหรือไม่ก็หูของแก
โอ้อย่าอย่าเลยท่าน
ใช่มันจะแทะลงไปถึงลำคอคอหอยของนายรวมไปถึงไส้ตับ
<chuckles>
พุงของนายขาอ่อนของนายรวมไปถึง
ให้ตาย
โอ้โอ้
โอ
ไอ้จ้อนของแกที่อยู่
้
โอ้
ในกางเกงเล็กๆของแกด้วย
เจ้าโลกข้าก็ไปด้วยเหรอ
อือฮึงั้นก็แสดงว่าตรงอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาเล่ามาว่ากลุ่มพวกแกไปปล้นสะดมถูกไหม
โอ้
ไปปลูกมะเขือปล้นสะดมข้าจะไปปล้นได้ไง
อา
อืมอืมอืมจะไปปลูกมะเขือ
ข้ามีแค่สามคนพวกข้าจะไปปล้นได้ยังไงล่ะท่าน
ไม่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 ได้มีแค่สามพวกแกอีกหนึ่งคนคือยูกิบรันเชสเพิ่งออกจากจุดเกิดเหตุแล้วอยู่ๆเจ้าเฟดก็ขี่ม้าผ่านโดยมีกวางอยู่ข้างหลังม้าหนึ่งตัว มันเป็นอะไรที่แปลกมากที่เจอเจ้าเฟดล่ากวางอยู่เขตนิวแฮนโอเวอร์ทั้งๆที่เขตนิวแฮนโอเวอร์ไม่มีโต๊ะ butcher
อ้าวท่าน
คือจะบอกว่ามาล่าสัตว์ที่นิวแฮนโอเวอร์และเพื่อเอาไปขายที่แบ็ควอเตอร์ทั้งๆที่แบ็ควอเตอร์ก็มีสัตว์
สัตว์มันก็น้อยลงตามธรรมชาติสิท่านคือเราจะไปล่าที่ซ้ำๆสัตว์ก็ต้องหนีเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะใครกันนักล่าจะล่าที่เดิมเสมอนะท่านถูกไหมล่ะ
ไหนอธิบายให้ฉันสิ อืม เอา
อาขนาดฉันเป็นนายพรานยังไปล่าอยู่ที่
เราฉันจะ
New Hanover แล้วไปที่ Rhodes เลยครับคุณเจ้าหน้าที่
เพราะว่าข้าอยากให้พวกท่านตามจับคนที่ปล้นข้าดีกว่าอย่ามาสนใจอะไรพวกข้าเลยพวกข้าไม่มีอะไรหรอก
กัปตันครับกัปตัน อ๋อฉะนั้น
เออเปิดเปิดเลยเปิดให้หน่อย
แกกำลังโกหกฉันอยู่ใช่ไหม
โกหกอะไรท่านข้าจะโกหกท่านเรื่องอะไรนะ
เมื่อกี้แกบอกฉันว่าแกกำลังจะไปปลูกมะเขือ
อะไรบ้างไง
ใช่ แล้วข้าโดนปล้นไงข้าเลยอยากให้พวกท่านตามจับพวกเขาให้ได้นะ
เขาบอกว่าเขากำลังจะไปปลูกมะเขือ
รีวอลเวอร์
กลุ่มมะเขืออะไรเขาปล้นสะดมกลุ่มเนี้ย
ชัดหรือยังหึ ชัดหรือยังหึ
<chuckles>
ทำไมเหรอบอกว่าเขาไปเขาบอก ลองบอกว่ายังไงอ่ะ
เขาบอกผมว่าเขากำลังจะไปปลูกมะเขือกันสามคนแล้วก็มีโจรมาปล้นพวกเขา
ข้าโดนปล้นน่ะจริงๆ
ปล้นมะเขือเหรอ
อ่
ปล้นสะดม
นะ
าปล้น
มาเนี่ยแล้วอีกสองคน
ไม่
สะดม
คือใครที่หนีไปได้
ไอ้
ให้การ
มี
ข้าจำ
เท็จด้วย
มีตีตีอยู่เนี่ยตีอยู่นี่หรือเปล่าตีคนนึงละตีมันไม่อยู่ก็นั่นเลย
ไม่นะ สินบนกันหรือเปล่าท่านทำอย่างเงี้ย
กลุ่มนี้กลุ่มนี้ปล้นสะดมมา
โอเคเจ้าหน้าที่ได้ยินแล้วนะครับซีเนียร์ได้ยินแล้วนะครับว่ากลุ่มนี้ปล้นสะดมแล้วก็ใส่ข้อหา ไม่ให้ความร่วมมือหรือให้ความเท็จกับเจ้าหน้าที่ด้วย
โอ๊ะ เวรเอ๊
ไม่ต้องลด
ย
เต็มเต็มเลยใช่
<laughs>
เต็มคาราเบล
อืมถ้าฉันบอกแล้วไงว่าคุยกับฉันน่ะละง่ายแต่ถ้านายเลือกที่จะเส้นทางเดินของนายเองตั้งแต่แรก
แต่ก่อนอื่นเลยนะท่านช่วยตามจับพวกเขาหน่อยได้ไหมพวกเขาทำร้ายข้านะ
ครับ เอาละ เอาตรงไหนดีหูจมูก หรือนิ้วของนายหรือไอ้จ้อน
โอ้พระเจ้า
ในกางเกงของนาย
ข้าไม่อยากเสียอะไรไปเลยนะ
อืม
แต่ข้าได้ยินนะท่านท่าน
ฝากเอาไว้
โอ
อีกคนหนึ่งข้างข้วาข้าเนี่ยเขาบอกอยากเสียมือพอดี
อา
ฝากเอาไว้นะแจ๊ดแกต้องเจอกับฉันบ่อยๆอือหือ
พระเจ้า
ขออนุญาตนะครับข้อหาปล้นสะดมแล้วก็ให้ความเท็จกับเจ้าหน้าที่ รวมทั้งหมดปรับ
คนเดียว
สองร้อยห้าสิบเหรียญ
คุณเจ้าหน้าที่
ไม่หรอกนะ
จำคุกสามสิบวัน
แค่พูดไม่ หมดเอง เล็กๆน้อยๆนะช่วยๆกัน ให้ตายไปวิ่งเล่นในเจสสิก้า เพราะว่าดู
ไอ้แจ๊คคนเดียวไอ้แจ๊คคนเดียว
สองร้อยห้าสิบเลยเหรอแพงไปหรือเปล่า
ไอ้แจ๊สห้ามลดนะ
ไม่ลดได้ค่าได้หรอ
ผมผมให้ความร่วมมือดี
อ่าพวกผมนะพวกผมนะ
อยากได้ค่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่พวกเราสองคนให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ แต่ว่า คุณคุณคอนเนอร์เขาบอกว่าให้คุยคนเดียว ผมเลยพูดอะไรไม่ได้
อ่านั่นไงล่ะถึงคุณโอชัวเตรียมตัวรอไว้เลย แจ๊ดออกจากจะเริ่มเหมือนเดิมคอนเนอร์บรานชีสให้ตาย โอ้ย มีงานได้เลย
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the